โอเคเอากล้องต่ำหน่อยย้ายเห็นขอบนี้ให้ดูเห็นกระจกเยอะๆนี่น้ำท่วมนี่ตรง อันนี้เขาเรียกอะไรโรงเรียนลาด
อืมราชวิทยา
ชาบุรี
แต่นี่ไม่ค่อยรู้ว่าฟังนี้
อู้
โอ้ยก็ท่วมมันก็นี่แหละ
ต่อไปก็ซอยโอ้โห
แถวนี้ที่มัน
ตามอีกแหละ
ที่มันเตี้ย
อันนี้สำนักงานอะไรนะ
ถ้าไม่ตามมันคงไม่ท่วมนะ
น่ะ
คริสตจักรจีนเพชรบุรี
นี่ใช่
คนต่ำฝนเนี่ยไม่ท่วมหรอก
วางเครื่องประดับแล้วมึง
ใบมึงใบมึงภาคไปด้วยเหรอ ไอ้ถ้ามันติดนี่มันไฟแดงกระพริบใช่ไหมเอ้ยโน เนาะ
ฮะ
เวลามันทำงานไฟแดงกระพริบอย่างงี้ไหม
แล้วตัวเลขมันเลื่อนด้วยเปล่าถ้าตัวเลขมันเลื่อนแสดงว่ามันถ่ายไปแต่ถ้าตัวเลขมันอยู่กับ
อืม เลย
ใช่
ที่แสดงว่ามันไม่ถ่าย
ถ้ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนั้นแปลว่ากำลังถ่ายอยู่วิดีโอน่ะ
ไอตัวสามเหลี่ยมข้างบนเป็นการพักไว้ก่อนไงพอเราเจอที่เราจะถ่ายแล้วก็กดใหม่เงี้ยโดยที่เราไม่ต้องกดตัดมันถ้าไม่งั้น
รู้ อ๋อเลื่อนละเลื่อนละเลื่อนละ
น่าแสดงว่าน่ะมันเริ่มถ่ายให้เราแล้ว แต่ถ้ามันไม่เลื่อนนะตัวเลขไม่เลื่อน
ใบแผ่นทางกว่านะ
ฮะ
แผ่นอะไรอย่างนี้นะหมุนไปรอบๆเดี๋ยว
อ่ะหมุนหมุนรอบๆอ่ะลูกถ่าย
ช้าๆนะช้าๆแล้วก็หมุนกัน
อุ้ย เฮ้ยพ่อบอกว่าฝนหนูถามว่าฝนหยุดยังว่ายัง บ้านเราอ่ะอุ้ย
บ้านเราเป็นไงมันตี
หืม
ก็โรงเรียน
ก็บ้านเรา
เฮ้ยเข้าแหวกน้ำไว้แล้ว
น่ะ ที่โรงเรียนห้องไอ้ไบร์ทอ่ะครูบอกว่าเขาถามว่าวันนี้เลิกปกติไหมเขาบอกว่าก็เลิกปกติแต่บางคนคือกลับก่อนเพราะว่าฝนมันตกยังไม่หยุดไง
อ๋อนี่แยก หน้าอะไร
เดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้
ไอ้ช่างก็
โอ้ยแดงอีกแล้วเว้ย
ลูกอุ้ยกดพอหรือยังอะ
ท่วมแล้วไอ้ไบร์ทพองบอกท่วม
กดไปเรื่อย
ฮะ
แล้ว
ตามไปเลย
ๆซ้ายป่ะหรือตรง
ตามตรงไปเลย
ตรงไปเลยค่ะ
อู้
เสียเวลาแล้ว
ต้องรอให้น้ำมันหยุดหมดก่อน โอ้โห ล้านล้านมัดมัด ซอยนี้ไม่เห็นมีใครเตรียมเลยอ่ะ
ติดเลย
ฝนมันหยุดไงเนี่ย
สาเล้งเว้ย สวยเลยเว้ยเขาปิด ไอ้นั่นไว้นี่ว่า
ฮะ
แผงกั้นไว้เว้ยแล้วเว้ย
ไปไม่ได้ล่ะ
ไอ้คันนี้มันเลยไปไม่ได้เราต้องถอยละ
สวยละ
ไอ้นั่นก็จะมามั่งอีก ไอ้ทำ
ไปทางซ้ายได้ป่ะ
ไม่มีใครยกแผงเว้ยรถหลังนี่ หลังยังมีไฟเขายังไม่แดงลูก
เรายกแล้วมีคนยกแล้ว
เออเนี่ยไปได้
ห้ามจอด
โอ้โห
เอาทะเลง
อืม
ก็เห็นแต่มุมไว้นี่หน่อยเอง
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อีห้าห้ามจอด ใครก็จะมาจอด
ไม่เขาไม่ให้รถวิ่งข้างนี้วันน้ำเข้าบ้านเขา
เนี่ยใบมาดูเดี๋ยวเติมไหม
อู้
เขาก็เลย
น้ำ
อ่า
เอาแผงมากั้น
มันถ่ายอะไรว่ามันถ่ายที่บ้านนี่ว่าที่น้ำท่วมหลังคาบ้าน
โอ้เยอะอย่างเงี้ย
ใบเฮ้ย
นี่ว่า
ใบนี่ท่วมเข้าบ้านแล้วเฮ้ย ใบมาดูดิ
หมุนดิลูกห
นี่
โอ้โ
มุน
ครับโอ้โหเนอะ
ห
โอ้โหเว้ยเนอะ
ใบไทยอยู่นะ
ทอร์นาโด อู้ตรงนี้เริ่มสูง
เออ
ไปแผน
ใบอย่าให้ติดไอ้ขอบดำๆนี่สิลูกถ่ายมันเป็น
หน้ามา
เออ
แบบนี้ครับ
เออ โดนบัวไม่ใหญ่ก็ไม่เป็นไรเออ
ปึ้ ง
เออโอ้โหใหม่ๆเฮ้ยเฮ้ยใหม่ๆ
แม่ บายดูบ้านทางฝั่งนี้ดิลูก
เดี๋ยว
เนี่ยเขากั้นหมดแล้วอ่ะ
<laughs> อืม
ใหม่ๆแล้วมันก็จะเก่าๆ
เออเริ่มไปขายเรา
ตามคันนี้ไปเลย
อ่า
แล้วเราก็ไม่ซื้อ
ซ้ายนะ
เออ
เออได้แล้ว
โอ้โห
เฮ้ยมันต้องตรงไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตรงไปนู่นออกทางนู้นนะ
เออ
เอาตรงใช่ไหม
โอ้
เออไปออกทางข้างไอ้นั่นน่ะ
โคตรสูงอ่ะ
ข้างเสนียนต์น่ะพอกำแพงข้างหน้าเลี้ยว้ซ้ายอ่ะ
โอ
เออน่า
ไม้ไทยทั้ง
นั่นแล้วมันจะมีไฟแดงข้างหน้า
อืม
เออ
ค่อยๆแพนมาเรื่อย
โหไปออกกรมมาเนี่ย
พ่อใหญ่เอาหัวมาหน่อย
ท่วมหน้าเพชรรัตน์เนี่ย
เห็นหัว
ใครมุดอุโมงค์เดี๋ยว
เนี่ยหันมาทางนี้ทางลงเนี่ย
พ่อ เราจะไปทาง
ฮะ
เขาวังหรือเราออกทางไอ้นั่นน่ะ
ให้ ให้ทางนี้ ทางนี้จะดีมาก
ซ้ายเนี่ยซ้ายซ้าย
สายนะ
ซ้ายถ้าทางเนี้ยไปเขาวังข้างเนี้ยไปออกโลไอ้แยกคงคาไอ้อะไรนะสามแยกอะไรตรงนู้นโอ้โหเหมือนเรามาทางน้ำยังไงก็ไม่รู้
อย่าไป ออกไปใกล้โลตัส
เหมือน
ลง
เนี่ยทาง
มากับเรือ
ไปนี่มุดไม่ได้เลยเนี่ยลงสภาพเนี้ย
โอ้หนูก็ว่างั้นแหละหนูเห็นหนูว่าอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้แน่ๆละ
ไว้เดี๋ยวออกเพชรรัตน์ขึ้นเพชรเกษมไปเลย มุดไม่ได้ละ
โอ้โหเห็นสภาพอย่างนี้แหละถ้ามาเนี่ยมันทางน้ำชัดๆเนี่ย
แหม มันคุยกันตลอดไม่ถูกเลยเว้ยฮะเดี๋ยวถามรอบไปทางไหนเนี่ย
เราผมต้องไปเข้าบ้านลาดแล้วงั้นอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยดูดินี่มันเป็นทางน้ำ <laughs> เนี่ยทางเส้นดังเนี้ย
เขาเรียกว่าเป็นทางเรือและ
เออใช่
ไม่ใช่ ทางรถและ
ครับ
กลายเป็นทางเรือหมดเลยทั้งโลก
เออ
เอามึงถ่ายทางไหนนี่ใบมึงถ่าย
รถ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ข้างหน้าอยู่ ถูกหน้าอยู่ถูกแล้ว ในวัดนี่รถมาสายจอดแล้ววะเฮ้ย รถขับจอดในวัดเต็มเลย
เดี๋ยวก็ท่วม รถก็ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้ม
ปิดบ้านนี้ก็หมดแล้ววะ
อืม
ไม่มีใครอยู่หน้าบ้านสักคน
เออรถมาสวย
หนีกันไปไหนอะ
แล้วพอไฟแดงเราเลี้ยวขวา
ดับแล้วมั้งคันนี้
หนีเข้าบ้านหรือหนีไปไหนเนี่ย
เรียบร้อย จบ
ดับ น้ำเข้าเครื่อง
บทเทียนเช็ค
โอ้ my god
รถยนต์ซีดีอ่ะ ใครขี่รถเครื่องมือหวังล้มน้ำก็ทูดอ่ะตุ้ม แต่หัวไม่แตกเพราะน้ำมันสามารถทำให้เรา
อืม
ไอ้ลูกเกี่ยวฟิตน่าดูนะขายาวทิ้งไว้
ตัวลอยได้
เปิด
ไหนละ
นี่เปียกอยู่เนี่ยบอกเฮ้ยไปเดี๋ยวขโมยน้องตักตัวก่อนเว้ยยืมน้องนุ่งก่อนนี่น้ำอ่ะ
เนี่ย ดูกระต้ามา
เออ
โอ้โห
ก็มันเปียกหมดแล้วมันชื้น
บาย
มันติดอะไรวะ
หมดแล้วเลยเอาเกงกาต้ามาก่อนแล้วกันเว้ย
มันไปไม่ได้วะ
ข้างหน้ามันติดไฟแดงนะดิ
นะ
พ่อใหญ่แบตหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวพอเราไฟแดงเราออกขวา ไม่ขวาหรือซ้ายว่าขวาเนี่ย
ว่าฝ่าไปไม่ไหวแล้วเนี่ยต้องไปนี่แหละ
โอ้ยพ่อเราก็กลับไป ไอ้
ขึ้นเพชรเกษมไม่ไหวแล้วอีตรงนู้นมันจะต้องเยอะ
เออหาทางออกแล้วไหม
เฮ้ยอีกคันนี้ก็ถอยอ้าว
แล้ว
หาทางออกหาทางออกเลย
โอ้ค่อย
เดี๋ยวทิ่มข้างหลัง
ไม่เขาคิดว่าข้างหน้ามันสูง
ๆช้าช้า
เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เออดูทิ่มข้างหลังดิสิ
จะเลี้ยวเข้านี่มั้ย
มันจะเลี้ยวเข้าซอยนี้แหละ แต่ทีเนี้ยมึงลอยมึงเลี้ยวอ่ะ
เจอปัญหากันบ้าง
มึงให้สัญญาณข้างหลังคันข้างหลังมึงหน่อยก็ได้
เออ
อีหานึกว่ามึงจะไปก็ไป
ดูพ้นไม่พ้น อ่า
อีคันนี้ถ้าไม่เบรกมึงก็ตำเขาอีก
ติดติดกันมานะ
อืม
บางคน
เนี่ยเดี๋ยวห้าทางออกเดี๋ยวไปเลย
เดี๋ยวเอาไปนี่แหละ
ลุงรอด ลุงรอดข้ามไปเองเหรอไป ลุงรอดไปง่ายฝ่านะ
นั่นไอ้ตัวเนวกลับคึกไปเลย จันพี่รอ
เดี๋ยว เราออกนี้ละ ออกซ้ายละขึ้นใส่
บอกพี่รอไปจวบซะนะ
อืม
ลุงนี้ถ้าแบบเนี้ยถ้าเกิดปัญหาแบบเนี้ยต้องวิ่งหนีขึ้นไปบนเขา
เออ
เขามันสูง
ไปเก็บเห็ดเลย
อืม
<laughs> ไอ้บาย
ฮะ
ขึ้นเขาไปเก็บเห็ดเลย
เปล่า ถ้าหิวก็เก็บอะไรมากิน แล้วถ้าตอนนั้นถ้าเกิดซึนามิมาต้องขึ้นไปบนเขาแล้ว เขาไม่อยู่เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ดีกว่าเพราะมันอยู่ได้นานกว่า
ไปนี่เราไปขึ้นเพชรเกษม
ทางไหนกว่านะ
ว้าย
โอ้วิ่งได้เว้ย
ว้า
แต่ว่ามีน้ำตลอดเลยเนี่ยไปถึงเพชรเกษมแล้ว
โอ้โหน้ำ
ข้างหน้ามันเข้าเพชรเกษมแล้วว่ะ
ลงมาเนี้ยในร่องเต็มมุดไม่ได้เลยนะมองท่าดูเนี่ย
แล้วใบลูกชิ้นน่ากินย่าง
ถ้ามุดไม่ได้ก็ต้องขึ้
โอ้ไม่ใช่เวลามากิน
นซ้าย
มันไม่ใช่เวลามากิน
นี่เลย
นี่ ตูด
ใช่
ไอ้ลูกชิ้นย่างเยิ่มแล้วโห
ไม่ใช่เวลากิน
ถ้าอยากกินไปกินเลยปะ
อืม
ก็หยิบไม่ได้ไงใบหยิบไปสิดู
อู้ เป็นมือก่อนเมื่อย
เออเอาเป็นมือเป็นมือเมื่อย
อู้ผ่านไป7 นาทีผ่านไป
อืม
2 ชั่วโมงแล้วอันนี้
นะ8 นาทีแล้ว8 นาทีแล้ว แม่บอก2 ชั่วโมงถึงบ้านเราแล้วอะ
เต็มไหมฮะโอ้เต็มเลยโน
ก็มึงขี้แล้วว่ะ
โดนวิดีโอเข้าไป
ดี
อืม
โอ้ยันเพชรเกษมนู่นแหละระดับเดียวกันไปนู่นนะเนี่ยแน่ๆไอ้เครื่องปั๊มอะไรก็เอาไม่ไหวแล้วในนั้นนะ
ชาพยอม
พญานาคพญานาค
เขาจะมีเครื่องปั๊มอัตโนมัติก็ เหมือนบ้านเราอะ พอได้อาบน้ำมัน ไฟฟ้าจะปึ๊กเลย เพราะคนต้องใช้เยอะอีกตายเนี่ย
ว่าน่าถอดรองเท้าดีกว่า
อืม
สบายกว่าเยอะ
โยนทิ้งหมดเลยปะ
โอ้งี้ออกไอ้นู่นเลยนะ
โยนทิ้งหมดเลยโยนทิ้งหมดเลย
เฮ้ย
ขึ้นไปออกหน้าทางหลวง
โยนทิ้งหมดเลย ใครจะกล้าโยนนะ
ของตำรวจทางหลวงตรงนู้นนะพอดีเลยนะ
แหม
แย่แย่
อืม แหม
รถไปนี่ก็มุดไปได้ก็ต้องเพชรเกษมหมดเลยเนี่ย
มันก็ต้องออกซ้ายเพชรเกษมนั่นเนี่ยเนาะ
ขึ้นบิ๊กซีนู่นน่ะ
บ้านนี้เขาทำสูงสูงยังคนชั่วน้อย
โอ้ยรถเก๋งคันนั้นออกมาแม่ง
นะทำใหม่ๆนะ
ตกถึงฝากระโปรงนะอุ้ยตรงนั้นนะลึกที่พายเลย ไม่น่าไปไอ้เหี้ยขี่รถตำรวจแม่งก็ไม่บอก
โอ้
ไอ้รถเรามีปัญหามาสู้ไอ้ปิ๊กรถเก่ง
โอ้ได้น้ำ
เยียวยาลอย แล้วเราก็กินยาได้แบบฟรีๆ
นางท้ายไปถึงนั่นแหละไอ้ใบ
9 นาทีแล้ว
เลย
เกือบจะ10 นาที อู้จะ10 นาทีแล้ว
ถ่ายรถเก่งคันนี้ที่มิดไหม
10 นาที
ถ่ายไป2 ชั่วโมง
ฮะ10 นาทีแล้วนะ
รถ
อย่าบอกนะ 15 นาทีอ่ะ
เขาน่าจะบอกมึงไปไม่ได้ก็อย่าไปไปทางอื่นมึง ลุยไปลุยไปน่ะ
โอ้โหน้ำเยอะเลยตรงนี้
ไม่ใช่
อ๋อเขาต้องมารับเด็กนะโรงเรียนอยู่นี่
ปริมาณมันยังได้อยู่ไงเนี่ย ปริมาณมันยังวิ่งได้อยู่ถ้ามันสูงกว่านี้
เฮ้ยเฮ้ยดูขนาดออกมาฟังอีก
เที่ยวห้างเข้าไปห้างเปล่าน้ำไม่เข้าเว้ย
โอ้โหท่วมเลยตอนนี้
โอ
อยู่ตรงนี้แหละ
้
ไม่ใช่บนนี้มันเป็นเนินอยู่ตลาดเทสโก้
โลตัส
น้ำสูงยิ่งกว่าสึนามิ
โอ้วัดนี้เขาก็เริ่มถมสูงเนี้ยนี่มันเป็นร่องน้ำอยู่เนี่ย
วัดช้าง
เมื่อก่อนมันเป็นลำห้วยนะลอดสะพานเนี้ย
นี่ต้องเอาดินกับต้นไม้มาเอาดินโปแล้วเอาต้นไม้ใส่พอน้ำมาดินดูดน้ำขึ้นไปแล้วมัน้โตป๊อปป๊อป
โอ
แม่แม่
ป๊อปเลย
แม่วัววิศวะ
บรรยายไปเลย อัดเสียงไปด้วย อัดเสียงบิ๊กไบค์ไปเลย
วัววิศวะวัววิศวะ
11 นาทีผ่านไป
เออ
อ่า
ตลอดสายน้ำท่วมตลอด ไม่มีเส้นทางไหนไม่มีน้ำเพราะฉะนั้น
บาย บายบอกไปที่
เรามีของกินแล้วคือข้าวเหนียว แล้วก็ขนมปัง
ตรงนู้นสูงเว้ย
พอ
ก็เหนียวต้มตั้ม
ไอ้ตรง หน้านู้นสูง
โรงเรียนพรมมายังเหลือช้างอยู่ข้างบน
แถวนี้ยังต่ำ
โอ้เรียนเข้ามา
นั้นไบ ทางขวาทางขวา
เอาแผนนะแผนนะ
ขวาขวาโรงเรียนพรมมาหน้า
ว้า
ป้ายเนี่ย
โรงเรียนพรมมาลูก
หวังรถบัสอีก
โอ้เดี๋ยวทีบกระเด็นเลย
โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาลูก
เอ้ย สุภาพเลย
หน้าโรงเรียนนะครับ
อืม
ถีบกระเด็นไม่เอานะครับลูก
พูดเล่นๆนะ
อ๋อ โอเคครับอภัยนิดนึงครับ
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
โอ้
บ้านเรายังไม่หยุดตกหรอวะ
เนี่ยเริ่มขึ้นเทิกละ
แม่ ถึงไหนแล้วเนี่ย
เนี่ย
ถึงหน้าโรงเรียนแล้วครับลูก
ต้องถามคนขับ
เออใช่
เพราะคนขับจะรู้
งานศิลปะหัตถกรรม
ลุงตุ้ยถึงไหนแล้ววะ
ฮะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้โรงเรียนเข้ามา
ถ
โรงเรียนพรหมานุสรณ์ครับ
ึงเพชรบุรีหรือถึงประจวบ
แยกเขาบันไดอิฐอ่ะเนี่ย
โอ้ผมมาโรงเรียนลุงเชืองนะเนี่ย
โรงเรียนดังเลยเนี่ย
พยายถึงไหนแล้ววะ
ก็โรงเทืองของศิษย์พรห
นี่ไง
เออไม่ใช่เว้ยไอ้นั่นเว้ย
มาเหรอ
ผ้ายางเหรอ
คุ้งค้า
เอ้ยยังเมือง
เออ
คุ้งค้าคุ้งค้า
เพชร
รถ
ไม่ใช่เว้ย
ฮะ
อันนี้ลุงมันที่เรียนอยู่
เมืองเพชรอันเนี้ย
อ่า
ลุงไอ้ไบร์ทมัน
เพชร
เพชรในจังหวัดเพชร ตัวอำเภอ
เมืองเพชร
คงคารามคงคาราม
เมือง อำเภอเมืองเพชรบุรี
ครูเฟื่องค่ะรบกวนบอกเนยให้หน่อย
โอ้ยขึ้นดอนแล้ว
ถ้า
ว่า
ขึ้นดอนแล้วโอ้ยตรงนี้ต่ำกว่าเพื่อนเลย
ตรงนี้ร้อยกระทงไม่ต้องไปร้อยที่ไหนเลยเนี่ย ฮะถ้าร้อยกระทงไม่ต้องไปร้อยไหนเลย
ลุงนี้ไปโรง้เรียนดีกว่า
โอ บ้านแถวนี้ก็ถึงได้ทำไอ้นี่กันเลยนะ
อืม
ลุงนี้จะไปโรงเรียนดีกว่าตั้งเยอะเลยอ่ะ
ทำกำแพงกันหมดเลย เขากันน้ำกระเซ็นด้วย
จะได้เล่นน้ำด้วยเพราะน้ำมันท่วมว่ายน้ำเล่นได้อย่างสบายๆ
พ่อมันก็ส่งวิดีโอมาให้ดูแล้วอะ
มุดได้ไหม
เดี๋ยวดูฝั่งโน้นอ๋อ
มุดได้ไหม
เฮ้ยแม่ไหนอะวิดีโออะ
กดต่อเนื่องเลยไปไม่ต้องปิดนะ
ไม่ได้
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดไปเลย
ต้องซ้ายอย่างเดียว
ไม่ได้กด
โอ้โหไม่ให้ไปเลย
ซ้ายไป
สายตลอดเหรอวะ
ผ่านไป13 นาที แม่ไหนอะวิดีโอที่พ่อส่งมา
โอ้ไอ้นู่นมัน ตัดขอบนู่นได้เลยวะนะใต้สะพาน <laughs> เออเว้ยมันกล้าเว้ย
เขาไม่ไปวะ
มันเลาะมาจากนู่นนะ
ทางปิดแต่ป้ายมันขึ้นนะน้ำท่วมข้างหน้าน่ะ
ก็นั่นเลยเราไปนี่ไง
เออ
ไปนู่นเขาห้ามไปเลาะนู่นนะมันไปเลาะไปนะข้ามไปนู่นนะคันนั้นนะ
ปิด
ไปทางไหนได้บ้างเนี่ยทางนี้
อย่าเที่ยวไปเนี่ย
เนี่ยเราซ้ายไปเลย
สายได้นะเนี่ย
ไปเลยไม่ต้องไปมุดไปเข้าแล้ว
โอ้โห
นั่นไง
มุดตรงพอดีเดี๋ยวไปเป็นอีกคนนั้นน่ะ
ดูดิ
เครื่องดับอีกแล้ว
เออ
ไม่เราไปทางนี้นะทางรถคันดำนี่ป่ะ
ไอ้ทางเนี้ยมัน
เออ
เฮ้ย
ได้ไหม
ไม่เหลือแล้วแหละทางลอดเนี่ย
เขาให้ไปเลย
เนี่ยเห็นไปนะ
เขาให้ไปเลยขัดฝ่าฝืน
อู้
เขาสูงนะเฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปเลยไปนู่นนะไปเข้านู่น
เออ
ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
ดีกว่า
เออ
เขาห้ามแล้วเดี๋ยวเกิดมีอะไรมา โดนอีก
อย่าฝ่า
บายาไทยตูดคนนั้นโพนะเออ
โอเค
อืม
เมื่อกี้รู้สึกว่าถ่ายไปแล้วมั้ง ไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้ตรงช่วงเพชรเกษมนะ
วันนี้มาทันเลยดูนักเรียน
ถ่ายนักเรียนด้วย
เพชรเกษม
เออ
โอ้ย
อู้ควรจะถ่ายทางนี้นานๆอู้
นี่เพชรเกษมแล้วครับ
อู้พ่อใหญ่หัวเราหน่อย
อ่า
จื้ออู้ ใบจะถ่ายให้เป็น100 นาทีเลยอ่ะ
เหลือเอาได้
อืม
<laughs> มาชักมันก็แล้วสิ
ไปคันนู้นมั้งไปคันนู้น
ขาหลบหน่อยนะครับ ขาหลบหน่อยได้ไหมครับ เออ
อับคาอับคา
มันจะเหยียบแม่มึงแล้วครับ
โอ้ ย แม่ในวิดีโอที่มีพ่อส่งมา ขอดูหน่อยได้เปล่าวะ
เป็นวิดีโอรูปภาพน้ำท่วมที่บ้าน
อ้าวเบิ้ลไม่ได้เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันถ่ายให้เสร็จก่อน ผ่านไป15 นาทีครบแล้วว่ะ
น่าดูจอด้วยโอ้ย
โอ้ยยาวไปเรื่อยๆ
โอ้โหตั้งก็ออกมาจะข้ามรถไฟบ้านเรานี่นะ
ถ่ายคันนี้แบบเนี้ย
ก็บอกแล้ว
เดี๋ยวหวยออกคันนี้เปล่าไว้
ว่ามาทางน้ำแล้ว
นี่ไงสหกรณ์
เหยียบตีนแม่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้มันอยู่ใกล้ลำน้ำเนี่ย
ห้ามไปเล่นที่ทะเลเด็ดขาด เพราะคุณเจ๊บอกถ้าเป็นแบบฝนตกแบบ
ไป
ถ้าเป็นแบบฝนตกขึ้น
นี่เราเข้าในไหมเนี่ยหรือว่า
สมมุติแบบฝนตกขึ้น
วิ่งนอกอ่ะ
นู่นเลยเราไปนู่นไปเข้านู่นเลยดีฟ้าไม่ต้องไปทางนี้แล้ว
สมมุติฝนตกแบบ แม่สมมุติแบบนี้ใช่ไหมฝนตก
ไปเข้าบ้านลาดนู่นอำเภอนู่นเลย
แล้วคลื่นมาอีก ลมมา
อ๋อถ้างั้นก็วิ่งเข้าในนี่ได้ดิ
แล้ว
เราไม่ต้องไปนี่แล้วแต่เราเขาให้ไปทางนี้ไง
เราลงไปเล่นเพื่อเราเล่นน้ำอยู่ใช่ไหมแล้วน้ำมันพาเราลงไปในน้ำใช่ปะ
ไปทางนี้ก็ไปได้นี่มันต้องอ้อมไปอ้อมมาเราวิ่งไปนู่นไปเข้านู่นเลย
แล้วก็มีสิทธิ์ตายได้ แล้วพ่อแม่ก็ไม่รู้ด้วย
ไม่ผมจะได้ไม่ต้องเข้านี่ผมได้เข้านี่เลย
ทำไมลุงรอดไม่กลับกัตตานีไปวะ
ขึ้นเพชรเกษมเลย
รถคันใหญ่ด้วย
โอ้ย
ไปถ่ายให้เหมาะเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยตรงเนี้ย
อุ้ยใครอยากเล่นมั่งลงไปเล่นกันเลย
<laughs>
โอ้เป็นทะเลสาบใช่ไหม
ไปคนที่หนึ่งเลย
โอ้อันนี้มันเป็นที่ล่องอยู่ทำเนี่ย เขาทำทางระบายน้ำ
โอ้ย
โอ้นั่นรถเลยนะ
โอ้
โอ
โอ้
ยคันเราโคตร้แรง
ไป
โอ้มดูคันรถเครื่องดู
เนี่ย มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยในเนี่ยมันยันนู่นแหละ
เออ
เดี๋ยว
โอ้
ไปเบาๆนี่เดี๋ยวเสียงแซบหูแล้วใบมือ
อ่ะเอาเลยเอาเลยเออ
เราเข้าไหนที่ว่าเขียนไว้ว่าบ้านลาดนี่แหละ
ดูเลยสะพานข้ามนู่น
ต้องขับนั่นนะตามลูกศรมันไปนะ
อ้าว
เส้นในนี้
อ้าวรถคันนั้นดับแล้ว รถรับส่งนักเรียนโอ้หลับ
เออ เออ
หมด
จริงเราเข้านี่ไปนู่นเราไปโผล่นู่นมาทีนี้เราไป เอาทางออกเข้า
อ้อม
ว่าดูด้วย ปูลุ
ไว้ถ่ายด้านข้างไว้เออถ่ายข้าง
ดูแหล่งน้ำตรงไหนมีอีกเอาเลย
เอาเข้าไป รุยฟ้าดงดาบ
อืม
ไปเป็นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร่งรถหน่อยโอ้โห
ค่ะเออ
แจ่มมาก
ไว้ บ้านมึง น้ำหยดเสียงแป๊ะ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 เอง
ห้องมึงอ่ะ
ไป
เนี่ยโอ้ยตรงไฟด้วยอะฟางนอกก็คือไอ้ตรงข้างหน้าเลยอะ
ไปถ่ายที่มันโอ้โหทีเลย
บ้านเราตาย
โอ้ยตลาดด้วย
โอ้ยเมื่อย เมื่อยแขนเดี๋ยวเปลี่ยนแขน ทนก่อน
โอ้ยฝ้านี่หมดเลยข้างหน้าเนี่ย ที่ว่าต่อข้างหน้าหมดเลย
มูลนิธิกลาง
จะต้องจ้างฟังทำใหม่แล้วอ่ะ
โอ้ใส่รถพอดี
ไม่ใช่ต้องให้เขามา
เอาไว้กดปิดก่อนลูก
เสียปิดก่อน
อ่า
ว้า
ก็เป็น